คือหนูไปเจอเป็นแอปแอปหนึ่งเป็นแอปเกย์ค่ะ
ค่ะ
หนูเข้าไปดูมันจะมีการพูดคุยมีการโพสต์ภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหนูเห็นหนูก็จะจำได้อยู่แล้วว่ามันเป็นแฟนหนู ซึ่งหนูแบบช็อกมากพี่โลกพังเลยค่ะ หนูไม่มั่นใจเลยนะพี่ว่าหนูใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายจริงๆหรือเปล่า คือหนูคิดว่า เอ๊ะ หนูจะทำยังไงต่อไปดี จะก้าวไปยังไง
ค่ะ
เพราะว่ามีลูก
อืม
คือเขาบอกว่าเขาขอแบบเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาที่เล่นเล่นแอปนี้
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้แบบจะไปอะไรมากมาย เพราะว่าในชีวิตจริงเขาอยู่กับหนู ก็บอกเขาว่าหนูขออย่างเดียว คืออย่าไปทำอะไรกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ ถ้าจะคุยอะ ตอนนี้หนูต้องคุณต้องโอเคแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าจะเลิกกันผลมันก็จะอยู่ที่ลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องเข้มแข็ง
ทุกวันจันทร์สี่ทุ่มครึ่งทาง AmarinTV เอชดี ช่อง สามสิบสี่